สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอ พารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหวยหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันวันนี้รอบของวันอาทิตย์ที่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันอาทิตย์วันพักผ่อนของหลายๆคนวันครอบครัวของทุกๆท่าน แนวทางเฮงๆปังๆนั้นใครจะเฮงจะปังก็มาติดตามกันเนาะ ก็เดินไปสรุปแนวทางวันเสาร์ที่สิบเอ็ดครับใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับ สอง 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 ตองสองนะครับ ล่างสามหก พิเศษครับสามเก้าหก ล่างหนึ่งศูนย์ปกติครับศูนย์ เจ็ด หกล่างหนึ่ง หนึ่ง วี ไอ พี สี่ สาม เก้าล่างสามสอง อือหือ สลับรอบหมดเลย ให้เก้าหก วี ไอ พี ครับมันไปออกพิเศษอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สายวิน จับวินเด่นรอบ เป็นไงบ้างครับไม่รู้ว่าปังหรือเปล่าเนาะ สายเบิ้ล สายเบิ้ลก็ยังทำงานอยู่เนาะอ้าว ให้สองหางเนาะหนึ่ง หนึ่งกับสอง สองมาทั้งคู่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ เจาะก็ยังปังอยู่เนาะเจาะก็ยังมี เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สองเนาะสายเบิ้ลก็ยังโอ้โหปังปรุยน่าดูเลย ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังเนาะทั้งสายเบิ้ลและสายเจาะตดีอ้าว ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดครับ มาดูแนวทางสีนอยมัดรวมในรอบของวันอาทิตย์ที่สิบสอง มีนาคมเนาะ สื่อจะไปคาดสีหน่อยครับใครเจอจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครนะครับ เอาไปลุ้นด้วยกันเนาะเย็นย่ำเรามาร่ำรวยกันต่อนะครับ มาก่อนอื่น แนะนำก่อนอ่ะ ไทยวันที่สิบหกมีนาคมแนวทางในตารางนะครับชุดไทยนะจ๊ะ เน้นสามเน้นศูนย์ให้เนาะไปเลยจ้ะ เอาชุดกันมีสองชุดด้วย เออ กันชุดศูนย์ด้วยแล้วก็กันชุดสอง สาม หก ห้าด้วยเนาะเอาสามตัวก็วางให้แล้วนะจ๊ะไม่แน่นะ สาม สอง ห้า ห้า สอง สามอะไรก็เป็นไปได้เนาะฝากไว้เป็นแนวทางครับทั้งไทยและ ออมสินนะครับในวันที่สิบหกเนาะอ้าว สาวกรัฐไทยก็ ไม่ควรพลาดนะครับอ่ะจากจากรอบที่แล้วก็ ปังอยู่เนาะก็ยินดีด้วยนะครับ มา สี่น้อยวันอาทิตย์มาลุ้นกันต่อครับเด่นรอบระวังให้ดีเนาะ กันให้ดีกันให้ถูกรอบนะครับนะครับระวังสลับรอบนิดนึงนะครับอ่ะ หวังว่าจะดีกว่าเมื่อวานเด่นรอบเนาะแต่เมื่อวานเจาะดีกว่านะครับเบิ้ลเมื่อวานมาทั้งหนึ่ง หนึ่งได้สอง สองเลย วันนี้ให้ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ สี่เนาะอ่ะอะไรก็เป็นไปได้นะครับ อย่าไปคิดแทนมันว่ามันจะเบิ้ลไหมอะไรไหมเนาะฮานอยมัน มันทะลึ่งทะลึ่งทุกวันอยู่แหละตอนเนี้ย <laughs> เอานะครับ หนึ่ง แปด เก้า ห้าเลขกำลังวันนะครับหมายถึงว่าเลข เด่นวันอาทิตย์นะครับหนึ่ง แปด เก้า ห้าเนาะอ้าวฝากไว้เป็นแนวทางนะครับนำไปประกอบกับ เด่นรอบเนาะก็ยังไงก็เห็นกับปังคนที่จับเก่งนะครับอ้าวยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางทั้งสี่น้อยนะครับ ขอให้ให้ปังพี่น้องวันอาทิตย์เย็นย่ำเรามาร่ำรวยกันต่อเนาะพักผ่อนหย่อนใจเสร็จก็มาเย็นๆมาลุยกันต่อขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์นะครับดูแนวทางแล้ว เห็นว่ามี ประโยชน์นะครับดูแล้วว่าดีเออแนะนำ ต่อได้นะพี่น้องเนาะเอายังไงก็ ฝากไว้ละกันครับตามต่อไปดีหวยไม่เข้าไม่หลุดจ้ะ